คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปดองนะจ๊ะ เอาละครับก็สวัสดี
ใช่น้อง
อ่า
น้องอัดคลิปลง
ใช่แล้ว
เปิดรายการครับ
เอาละครับก็สวัสดีผมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Minecraft ใช่แล้ว Minecraft เป็นแบบรูปสี่เหลี่ยมด้วยนะแบบกระโดดสองชั้นได้ เยี่ยมจริง
รู้จักการขอปาร์ตี้ไหม
ๆเฮ้ยเออไม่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 เออคือเฮ้ย โอเคมาเราจะเปิดคลิปดีๆโดยไม่โดนบาซูก้ายิงแล้วนะหลบแป๊บหลบแป๊บ
เปิดคลิปแล้ว
เอาเปิดคลิปแล้วเรียบร้อย เอาวันนี้เราจะมารีวิวผลน้ำแข็งกันนะครับ ใช่ผลน้ำแข็ง
เดี๋ยวพี่มี จะอวดเลย
ครับครับ
ก็มันกินเอา
ครับครับ
นี่พี่มันช้า ซี นี่
ว้าว สุดยอดครับ ขายให้ผมหนึ่งบอลครับหนึ่งบอล
ผลต่อไปที่อูจะรีวิวคือผลนี้แหละ
โง่ใจป่ามาก แต่ว่า เรายังต้องอัดอีกหลายคลิปนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวพี่เก็บไว้ในกระเป๋า
เก็บเอาไว้ก่อนว่าล่าก่อน
ปืนบาซูก้ามันน่ารำคาญจริงๆเลยไม่จัดให้ไหม
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าเรื่องเราสักทีเราจะมาทำอะไรกันนะครับ
โอเค รีวิวผลน้ำแข็งครับ
ใช่แล้ว
ตัวเองเป็นคนคิดคอนเทนต์ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่แล้ว stat ก็จะอัพประมาณนี้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้รี stat นะครับเพราะว่า อะไรวะเออ
แต่นี่คืออัพที่จริงมาตรฐานใช่ไหม
อืม <laughs> ตอนนี้ไม่ใช่มาตรฐานเลยพี่
ไม่ ใช่มั่วนะ
เออไอจากคลิปที่แล้วครับ
ไอ้พี่ พี่แต่งตัวให้เหมือนอูดีแบบนี้
นี่ครับไอจากคลิปที่แล้วที่ผมอัพ strength ไป150แล้วผมมาเปลี่ยนเป็นโลคุจิกิ นะ แล้วยังไม่ได้รี stat เลยเนื่องจาก ผมว่าจะรออะไรนะ โค้ดเออใช่
Robux เข้า
อืม ผม
รอ Robux เข้า
โอ้โหรอ Robux เข้า ต้องเติมที่นี่เลย
ไม่อย่าโฆษณาไม่เอาไม่ดี
<laughs> โอเคครับ เขาไม่จ่ายแล้วเขาไม่รู้จักเราด้วย
โอเค
โอเค เนี่ยถ้า นี่ครับผมเนื่องจาก Robux ไม่พอแล้วก็ขี้เกียจเสียตังค์ด้วยผมจึงรอโค้ดนะ ใช่แล้ว
โอเค เข้าเรื่องไหมเข้าเรื่องยังเข้าเรื่องยัง
เออเออ
เข้าเรื่องยัง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวใครอะ
พี่คิว
อะไรวะ
เฮ้
อ๋อเขารีเซิร์ฟเขาจะรีเซิร์ฟเขาจะรีเซิร์ฟ
ย อืม
ไอ้ไปเซิร์ฟสุดวะ
เดี๋ยวพักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะ
จะไป